สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Timeless Love นะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำคลิปในหัวข้อที่ว่า ถ้าตอนนี้เขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกอะไรนะคะ ก็นึกถึงหน้าใครสักคน คนคนนั้นนะคะ ที่คุณอยากจะรู้ว่าถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากจะสื่ออะไรถึงคุณนะคะ วันนี้จะใช้สำหรับไพ่สำรับนี้นะคะ ห่างหายไปนานเหมือนกัน สำหรับ Tarot of Oppositions นะคะ โอเค แล้วก็มาดูกัน ลองเช็คพลังงานของเขากันนะคะ แม่หมอจะเช็คพลังงานเขา แต่ไม่เช็คพลังงานคุณนะ <laughs> โอเค เรามาดูว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง อืม หนึ่งเหรียญ พยายามที่จะ move on พยายามที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะ แต่ยัง move on ไม่ได้ ยังเริ่มไม่ได้ Page of Swords ยังติดอยู่ในวังวนความคิดอะไรบางอย่างนะคะ คนคนนี้ อืม ปุ๊บ ในแง่ของความรู้สึกนะคะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่เขาอยากจะพยายามนะคะ มันเป็นความพยายามที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ คืออยากจะแบบ เขาเรียกว่าปลูกฝังความรู้สึกดีๆให้ตัวเอง กับความรู้สึกอะไรบางอย่างนั่นเองค่ะ อยากจะเริ่มต้นใหม่ แต่เขาก็ยังติดติดอยู่ที่ความคิดของเขานั่นแหละ แต่ความรู้สึกนี้มันแบบ มันเหมือนอยากอยากรู้สึกดีกับตัวเอง อยากจะแบบเริ่มต้นใหม่ อยากจะเหมือนเป็นคนที่พยายามเยียวยาตัวเองนะคะ ณ จุดจุดนี้ เหมือนแบบเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อยากแบบ อยากเปลี่ยนแปลงความรู้สึกตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ คนคนนี้พลังงานเขา เขาอยากเริ่มต้นใหม่จริงๆอะนะคะ แสดงว่าอยู่ในสภาวะสถานการณ์ที่จิตใจย่ำแย่อยู่พอสมควร คือยังคิดวนไปวนมา คือยังออกจากวังวนความคิดอะไรบางอย่างที่มันแย่ๆไม่ได้นะคะ อืม แต่ดีนะที่ความรู้สึกเขาอะมันยังแบบพอเริ่มใหม่ได้อยู่ อืม ไม่ไม่แบบมาทางนี้ซะทีเดียวนะคะ มันเป็นแง่ มันเป็นในแง่ของความรู้สึกนั่นแหละนะคะ ที่เขาอยากจะแบบเยียวยาตัวเองให้มันดีขึ้น เริ่มต้นใหม่ไม่ได้ก็ค่อยๆนะคะ อารมณ์เหมือนค่อยๆ ค่อยๆกระดึบกระดึบไปอะไรอย่างเงี้ย อีกสักใบเดียวอะแม่หมออยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง พลิกไปอย่างนี้นะคะ โธ่ คือคนคนนี้ยังจมอยู่กับเรื่องเดิมๆนะคะ กับสิ่งเดิมๆ ไม่ได้แบบไปไหนเลย ความแปดเหรียญที่มันมาฝั่งนี้เนาะ ยังรู้สึกแย่ ยังรู้สึกติดอยู่กับอะไรที่มันเดิมๆอยู่นะคะ อ่ะ มาดูกัน ถ้าเขาบอกคุณได้เขาอยากบอกอะไร แม่หมอเปิดเยอะๆไปก่อนดีกว่า สี่ไม้ อุ้ย สิบไม้ สามเหรียญ แปดเหรียญ คุณพี่แปดเหรียญก็ออกมาจนได้ ถ้าเขาบอกคุณได้นะคะ คือคนคนนี้ เขาอยากจะ เรียกว่ามี มี มีหน้าที่การงาน มีครอบครัวที่มั่นคงอะ อารมณ์เหมือน ถ้าเขาจะมีชีวิตที่ดี มี ครอบครัวที่ดี ครอบครัวที่มั่นคง หรือทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ คนคนนี้เขาต้องทำงานหนักมากๆนะคะ เอาง่ายๆ ถ้าคุณกับเขาเป็นครอบครัว หรือมีแนวโน้มว่าจะคุยเกี่ยวกับเรื่อง การสร้างครอบครัวให้มันแบบอบอุ่น เข้มแข็งแข็งแรงอะไรก็แล้วแต่นะคะ ด้วยความที่มันเป็นสี่ ไม้เนาะ คือมันต้อง ใช้พละกำลังนะคะ ทั้งแรงกายแรงใจนะ สิบไม้เนี่ย แต่ว่าณวินาทีเนี้ย เขาก็ไม่สามารถที่จะบอกกล่าว สิ่งเหล่านั้นได้นะคะ เพราะอาจจะเป็นความล้มเหลวในอดีตอะไรบางอย่างที่เขาเคยทำผิดพลาด ในแง่ของการตัดสินใจอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์นะคะ เขารู้ว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดแล้วเขาก็คิดหนักมากๆเลยด้วยเนาะ เขาอยากจะแบบจะผ่าน ช่วงเวลาเหล่านั้นไปให้ได้เหล่านี้นะคะ จะเหล่านั้นเหล่านี้ก็คือมันเป็นพาร์ทปัจจุบันด้วย แต่สิ่งที่เขา คิดเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของอดีต อาจจะเป็นความล้มเหลวอะไรบางอย่างในชีวิตเขาอะนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณ มันเป็นความผิดพลาดในการตัดสินใจ นั่นเอง ถ้าเกิดจะมีชีวิตที่ดี มีครอบครัวที่มั่นคงได้ เขาอยากจะบอกว่าเขาต้องทำงานหนักมากๆ เขาต้องแบบทุ่มเทมากๆอะนะคะ คือถ้าเขาอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ คือณเวลาเนี้ยเขาเขายังออกจากวังวน อะไรเดิมๆที่มันแย่ๆไม่ได้นะคะ มันจะมีสิ่งเดียวที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวได้ก็คือความรู้สึกดีๆที่คุณเคยมีให้เขานั่นแหละ ก็มันเป็นสิ่งที่มีค่านะคะสำหรับเขาเลยเขารู้ณเวลาเนี้ย โอ้เขาตัดสินใจอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ ถึงแม้เขาจะรู้ว่าสิ่งที่คุณให้มาความรู้สึกดีๆของคุณที่คุณให้มามันมีค่าแค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลย เขารู้เขาเห็นนะคะว่ามีค่าเขาก็ได้แต่มองนั่นแหละ ทำอะไรไม่ได้หรอก คนนี้ติดอยู่ในวังวนนะคะเพจซบมาน เขาอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาอยากให้สิ่งดีๆกับคุณนั่นแหละ อืม อยากมอบเลยทีเดียว คืออยากตัดสินใจอยากเด็ดขาด ในความสัมพันธ์นะคะ แต่อุปสรรคมันเยอะนั่นเอง ไม่ว่าจะ ไปต่อหรือว่าอยู่ที่เดิมนะคะ มันเหมือนกับ พระเจ้า เขาไม่ใช่ลูกรักพระเจ้าอะนะคะคนคนนี้ คือทำอะไรก็ดูมันแย่ไปหมดซะจริงๆเนาะ มันดูแบบ คือดูชีวิตไม่ได้เอื้ออำนวยหรือ support เขาสักเท่าไหร่อะนะคะ คนคนนี้ดูเหมือนล้มเหลวบางอย่างในชีวิตของเขาอยู่นะคะ ดูจาก message ละ สามไม้ เขาก็เลยขี้เกียจ ไม่ใช่ขี้เกียจสิ เหมือนเขาก็เหนื่อยนะคะ เขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง สิบถ้วย ก็ยอมให้มันจบลงพังลงนะคะ ความสัมพันธ์กับคุณก็ให้มันเป็นอดีตไปอะ อดีตที่ร้าวด้วยนะคะ เขาไม่ได้ปล่อยทิ้งไปไหนนะคะ แต่เขาแค่ไม่มีแรง เขาก็อยู่ตรงนี้แหละ อยู่ที่เดิมนะคะ เนี่ย ยังติดกับวังวน กับความคิดของตัวเองอะนะคะ เหมือนยังโทษตัวเองอยู่เลย กับอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น โอ้ เจ็ดดาบ คือมันเป็นสิ่งที่ติดหนึบอยู่ในใจเขาอะนะคะ เรื่องราวที่มันผ่านมาทั้งหมด เรื่องราวที่เขาทำให้มันพังนะคะ แล้วเขาไปต่อในความสัมพันธ์ หรือไปต่ออะไรกับคุณไม่ได้เนี่ยนะคะ คนคนนี้ก็โทษตัวเอง เขายังติดอยู่กับความคิด ติดอยู่กับอะไรหลายๆอย่าง ที่เขาไม่สามารถบอกคุณได้นะคะ ไม่สามารถหรือไม่กล้าบอก ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะ อืม แล้วยังไงต่อ ขออีกสามใบนะคะ เพราะถ้าเปิดมากไปกว่านี้ก็น่าจะวนแล้วแหละ Magician Page of Pentacles อืม ความที่เป็น The Magician นี่ดีอย่างนะคะ แต่เป็น The Magician ที่เขาก็ได้แต่หวังนะคะ ว่าโชคชะตาจะเข้าข้างเขาบ้าง เหมือนกับ เขาเขารู้สึกว่าตัวเขาเป็นคนที่ดวงไม่ดีนะคะ แต่เขาก็คิดว่าวันหนึ่งโชคชะตาอาจจะเข้าข้างเขาบ้าง เขาจะพยายามนะคะ ที่จะทำทุกอย่าง แม้เวลานี้จะยังแบบหาทางออกไม่ได้ หาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้มีแรงมากพอที่จะแบบ ลุกขึ้นมาต่อสู้หรือเปลี่ยนแปลงอะไรในขณะนี้นะคะ แต่เขาคิดว่าสักวันหนึ่งมันก็จะมีทาง นั่นแหละ ระหว่างคุณกับเขา เนาะ หกเหรียญ เขาอยากมอบสิ่งดีๆ หรือว่าให้คุณนะคะ แต่เขาไม่พร้อมจริงๆ เขาเหมือนคนแบบ ตอนนี้ยังไม่พร้อมอะไรเลย ในแง่ของ การเงิน การงาน หรือแม้กระทั่งจิตใจเขานะคะ เขาไม่สามารถที่จะแบบให้คุณได้เลยนะคะ เขายังขาดแคลนอยู่ เขาไม่ได้มีมากพอที่จะแบบ ที่จะให้คุณ ประมาณนี้เลยนะคะ เนาะ เป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจให้เขา นั่นแหละ ดูเขาท่าทางจะแย่จริงๆนะคะ ใน ในบริบทของชีวิตเนาะ จากที่เปิดไพ่มา หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะคะ น่าจะผ่านการล้มเหลวอะไรบางอย่างมา แล้วมันเป็นบาดแผลในใจอยู่พอสมควรเนาะ ส่งกำลังใจให้คุณด้วยนะคะ ถ้าคุณยังนึกถึงใครบางคน แล้วก็รู้สถานการณ์ว่าบางที มันเปลี่ยนแปลงได้ยากนะคะ ได้แต่คิดถึง ได้แต่ คะนึงหานั่นแหละใช่ไหมคะ เนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงได้เริ่มจากใจเรานะคะ ให้กำลังใจตัวเองก่อน เข้มแข็งก่อน ก่อนที่เราจะไปให้กำลังใจคนอื่นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอด หวังว่าจะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ